สวัสดีครับเพื่อนๆสายมูทุกคนครับผมวันนี้นะครับผมจะมาพูดถึงเรื่องของวัตถุมงคลโบราณอีกอย่างหนึ่งนั่นก็คือลูกสะกดนั่นเองนะครับผมไปชมกันเลย ลูกสะกดนับเป็นเครื่องรางอีกอย่างหนึ่งที่มีการสร้างกันมาตั้งแต่สมัยโบราณและเป็นที่นิยมกันอย่างมากเนื่องจากมีขนาดเล็กพกพาสะดวกมีอานุภาพเชื่อกันว่าสามารถสะกดทัพได้เลยทีเดียวถ้าใช้ในการสู้รบก็สามารถสะกดทัพให้หลับไหลไม่ได้สติแต่ถ้าใช้ในทางเสน่ห์เมตตามหานิยมก็จะทำให้ผู้คนหลงไหลได้ปลื้มเป็นที่ชื่นชอบรักใคร่ของคนทั่วไป หรือสามารถสะกดสิ่งชั่วร้ายสิ่งอัปมงคลต่างๆสะกดเคราะห์กรรมต่างๆได้รวมไปถึงสามารถสะกดดวงวิญญาณและขับไล่ภูตผีปีศาจได้อีกด้วยนะครับ ลูกสะกดมีลักษณะใกล้เคียงกับลูกอม ที่นิยมกันมากๆก็คือจะเป็นลูกสะกดโทนโดยที่คนในสมัยก่อนนั้นนิยมอมไว้ในปากเวลามีเรื่องราวคับขันนั่นเองลูกสะกดเนี่ยนะครับสามารถทำได้จากวัสดุหลากหลายประเภทนะครับผมจากนั้นนะครับก็จะต้องทำการรีดใหม่จานใหม่รีดใหม่จานใหม่ทำแบบนี้จนครบเก้าครั้งนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้ครับผม